ถ้าพูดถึงยีนหายากนะครับ ผมมีอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ยีนตัวนี้นะครับคือ Mr. Freedom นะครับล็อต74 นะครับ ผ้าของ Mr. Freedom ตัวนี้นะครับเขาใช้ผ้า deadstock นะครับของ Cone Mill นะครับซึ่งปิดไปแล้วในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2017 นะครับ ดังนั้นผ้ายีนแบบนี้นะครับที่เป็นผ้า deadstock จาก Cone Mill White Oak อย่างเงี้ยมันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ดังนั้นยีนตัวนี้เป็นยีนตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยนะครับอยากจะเก็บสะสมไว้มากๆเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าก็คงจะไม่ขายใครนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรีวิวยีนตัวนี้ไปฟังประวัติของแบรนด์ Mr. Freedom ก่อนนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง สำหรับแบรนด์ Mr. Freedom นะครับ Mr. Freedom เนี่ยนะครับก่อตั้งโดยคุณคริสตอฟโลลองนะครับในปี 2003 นะครับธุรกิจแรกของทางคุณคริสตอฟเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มจากการรวบรวมพวกเสื้อผ้านะครับรองเท้าเก่าๆ หรือเครื่องประดับเก่าๆนะครับตั้งแต่ปี 1850 นะครับมาจำหน่ายในร้านนะครับแล้วพอตอนหลังนะครับในปี 2006 นะครับทางคุณคริสตอฟนะครับได้ร่วมมือกับโตโยเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับหรือว่าแบรนด์ชูการ์เคนนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทำการตัดเย็บนะครับแล้วก็ทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา ชื่อว่า Mr. Freedom อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาของแบรนด์ Mr. Freedom นะครับ เริ่มจากตัวป้ายหนังก่อนนะครับ ป้ายหนังมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้เขาปั๊มจมออกมา สวยๆเลยนะครับ เขียนว่า Mr. Freedom นะครับ ตัวนี้เป็นล็อต74 นะครับ ซึ่งทรงของเขาเนี่ยจะเป็นทรงที่เล็กที่สุดแล้วนะครับของ Mr. Freedom นะครับ ทรงตัวนี้มันจะค่อนข้างเป็นทรงกระบอกเล็กนะครับ เอวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวปลายขาเนี่ยยาว 34 นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์มากนะ ผมได้มาจากทางน้องปาล์มนะครับที่ KPG นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อกับทางน้องปาล์มมา แล้วก็มาดูป้ายแฟลชเชอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมาลอนแบรนโดนะครับ ถ้าเราเห็นจากตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะนึกได้เลยนะครับ ว่าอันนี้ครับมาจากหนังเรื่อง Y1 นะครับเนี่ยครับลักษณะการแต่งตัวเนี่ยผมจำได้เลยนะครับ ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้า 12.5 ออนซ์นะครับ เป็นผ้า deadstock ของ Cone Mill นะครับ แล้วก็ยีนตัวนี้ถูกตัดเย็บนะครับทั้งหมดในสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นคอลเลกชันนะครับที่ชื่อว่า Californian นะครับผม ดังนั้นตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหเยี่ยมมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดตัวอื่นๆต่อนะครับ กระเป๋าหลังของ Mr. Freedom เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับตัวเขาจะเย็บเป็นตัว M แบบนี้นะฮะปลายขานี่ก็มาดูริมนะครับโอ้โหริมนี่ก็ริมแดงแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ มันดูวินเทจย้อนยุคมากๆนะครับ แล้วก็ปลายขาตรงนี้นะครับก็เป็นลูกโซ่สีทองนะครับ มาดูกระดุมครับ กระดุมเป็นกระดุมแบบมีซิปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมเขียนว่า Mr. Freedom นะครับ LA นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวซิปนะครับ ซิปตัวนี้มีชื่อว่า Clipper Zipper นะครับซึ่งจับดูมันก็แบบดูเก่าๆนะย้อนยุคดี ตัวหมุดนะครับ หมุดทั้งหมดเนี่ยเป็นหมุดทองแดงนะครับ แล้วก็ พลิกออกมานะครับ ตรง coin pocket นะครับก็เป็น coin pocket ริมแดงนะครับ แล้วก็ที่แปลกก็คือ care tag ของ Mr. Freedom เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่นี่เลย <laughs> ตรงบริเวณอันนี้เลยนะครับ ตรง coin pocket เลยนะครับ แล้วก็ care tag เขาก็จะมีเขียนนะครับว่าเป็น อันนี้ก็จะเขียนว่า made in USA นะแต่ว่าการควบคุมการผลิตทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาก็บอกไว้เลยว่าผลิตโดย Sugar Cane นะครับหรือ Toyo Enterprise นั่นเองนะครับผมมาดูตรงนี้จะมี tag ห้อยเล็กๆนะครับ เขียนว่า Sportman Mr. Freedom นะครับโอ้ tag แบบนี้คลาสสิกมากๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็เขียนว่า Mr. Freedom Sugar Cane นะครับผมแล้วก็มาดู tag ด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Made in USA นะครับ L 36นะครับ ปลายขา 34 นะครับผม แล้วก็มาดูถุงกระเป๋าด้านในนะครับ ถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยนะครับ ก็เป็นผ้าสีน้ำเงินนะคุณภาพดีเรียบๆแบบนี้นะครับนี่
Eakko.
โดยภาพรวมนะครับหลักๆยีนตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่ไล่ล่าเก็บยีนนะครับ จากทาง Cone Mill White Oak อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Levi LVC Made in USA นะครับหรือว่า Mr. Freedom นะที่เป็นผ้า Deadstock อย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีแบรนด์ไหนนะครับ ที่เป็นผ้ายีน Cone Mill White Oak นะครับ ก็ชี้เป้ามาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปไล่เก็บนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
Eakko.